ความโชคดีของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้เรื่องเด่นๆคือเรื่องอะไรคะ พลังงานของคุณก่อน คุณเป็นคนที่ช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณพร้อมทุกอย่าง พร้อมออกไปเผชิญโลก พร้อมออกไป ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ใจคุณปรารถนาที่คุณตั้งเป้าหมายไว้อะค่ะ คุณพร้อมอะพร้อมรบ พร้อมสู้ พร้อมบุก พร้อมลุย แต่ว่าระวังความใจร้อนหรือว่าความคิดเร็วนะคะ ให้คุณคิดให้รอบคอบ ให้คิดด้วยสติปัญญา แล้วก็สิ่งใดที่คุณจะลงมือทำ คุณต้องหาความรู้ให้มัน แม่นๆก่อน หรือว่า หาความรู้ไปสัก เบื้องต้นนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ ตัดสินใจได้แน่วแน่มากขึ้น และทำสิ่งนั้นได้สำเร็จตรงเป้าหมายมากที่สุด หรือว่าให้สำเร็จบรรลุเป้าหมายไปเลยนะคะ นี่คือพลังงานที่พร้อมบุกพร้อมสู้พร้อมลุยใจมานะคะ ใจมาละนะคะ เดี๋ยวความสำเร็จจะตามมา มาดูซิว่าปาฏิหาริย์ ความโชคดีของคุณที่จะได้รับในเดือนพฤศจิกา The Star ขนลุกเลยอ่ะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ The Star คุณสิ่งไหนที่คุณปรารถนาคุณกำลังจะได้รับค่ะ สิ่งไหนที่คุณขอพร คุณก็จะได้รับ สิ่งไหนที่มันอยู่ในใจคุณลึกๆอ่ะอยู่จิตใต้สำนึกของคุณ มันจะผุดขึ้นมา และคุณจะได้รับ และก็จะได้ทำมัน บางคนจะมีชื่อเสียงนะคะ สิ่งที่คุณทำกำลังจะสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่เอาหน้าตา ออกกล้อง หรือว่าคนที่สร้างชื่อเสียงนะคะ มีแบรนด์เป็นของตัวเอง หรือคนที่กำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็แล้วแต่หรือบนโลกออฟไลน์ ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ค่ะ คุณจะได้รับการโปรโมท คุณจะได้รับการชื่นชม คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้สปอตไลท์นะคะ แสงส่องถึงคุณแน่นอน คุณจะเป็น The Star เป็นดาวดวงใหม่ หรือถ้าใครเป็นอยู่แล้วจะเป็นดาวค้างฟ้า จะเป็นตำนานนะคะ The Star จะมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานที่คุณทำ คุณจะได้รับรางวัล จะได้รับของขวัญ ถ้าเป็นความรักคือคุณจะได้เป็น คนรักของคุณเนี่ยจะชื่นชมคุณ มากๆสุดๆนะคะ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน The Star คุณคือดาวเด่นค่ะ ดาวเด่นในดวงใจ ดาวเด่นในแวดวงสังคมของคุณ ดาวเด่นในสายงานของคุณค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่ อยู่ดีๆก็จะมีคนหลีกทางให้ค่ะ ศัตรูแพ้พ่าย แพ้ภัยตัวเอง นะ คุณจะเป็นผู้ชนะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆก็ชนะค่ะ 5 ดาบ 10 ไม้จบภารกิจใดๆก็แล้วแต่ เห็นไหมสิ่งที่คุณสู้มา ใดก็แล้วแต่นะคะ คุณจะสำเร็จ คุณจะชนะ คุณจะมีชื่อเสียงค่ะ การที่คุณผ่านความท้าทาย ผ่านอุปสรรค ผ่านเรื่องราวที่มันคือการผ่านการลงมือทำของคุณอย่างหนักอะค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จ สำเร็จแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะ สำเร็จแบบเฮ้ย สำเร็จในข้ามวันอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะรู้สึก Amazing กับตัวเองมากๆนะคะ พลังงานใต้ไพ่ King of Cup ค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีจริงๆนะ มันเป็นเรื่องข่าวดี มันเป็นเรื่องความสำเร็จ มันเป็นเรื่องราวของความ พ้นความทุกข์ยากอะค่ะ มารับมาเสวยสุขมาเสวยบุญแล้วกันเนาะ เพราะก่อนหน้านี้มันเหมือนว่าคุณน่ะได้ลงทุนลงแรงตัวเองเนี่ยทำงานอย่างหนัก ทำเป้าหมายอย่างหนัก ทำบุญอย่างหนัก ทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนานะคะ สร้างชื่อเสียง สร้างตัวตนอย่างหนัก เพื่อที่จะให้คุณกลายเป็นคุณในวันนี้ คุณจะมีข่าวดีค่ะ ความรักของคุณ คุณจะมีคนที่เข้ามาส่งเสริมคุณค่ะ ถ้าเป็นเรื่องการงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแบ็คหลัง เป็นแบ็คที่ดี สนับสนุนคุณด้วยความรักความเมตตา คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่และผู้คนรอบตัวคุณ ที่คุณทำงานอยู่หรือสังคมที่คุณอยู่ นะคะ เป็นที่รู้จักเป็นที่ประจักษ์มากๆ และถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรัก บอกแล้วว่าความรักของคุณจะสุขสมหวัง คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะมีคนเข้ามารักคุณชอบคุณ เป็นดาวเด่นนะคะ ดาวเด่นในดวงใจเขา หรือคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นเดอะสตาร์ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เข้ามารัก เข้ามาชอบ เข้ามาให้ความสำคัญกับคุณ เข้ามาบอกรักให้ของขวัญกับคุณนะคะ คุณจะมีข่าวดี ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มันมีแต่ข่าวดีอ่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานข่าวดี ความโชคดี มหัศจรรย์ ความโชคดีปาฏิหาริย์ ของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวเด่นเดอะสตาร์ ความรักการมีชื่อเสียง การที่ ชนะแบบ อยู่เฉยๆก็ชนะ ชนะแบบ Amazing ชนะแบบ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ สบายๆ นี่คือ ปาฏิหาริย์ความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย สมปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ